สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฟิล์มมารีวิว Lumintop อี ดี ซี สิบห้า นะคะ หรือ อี ดี ซี สิบห้า นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมากล่องลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นรุ่นหลังๆของ Lumintop เขาก็จะใส่เป็นกล่องประมาณนี้มานะคะ เป็นแนวโทนสีขาวเนาะ ในกล่องเขาก็จะมีนะคะ แน่นอนตัวไฟฉายนะคะ ตัวไฟฉาย อี ดี ซี สิบห้า นะคะ มีหน้าตาคล้ายๆกับพวกพวก Worm พวกอะไรเนี่ยค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ก็นะคะ มีขนาดที่อ้วนกว่านะคะ โคมนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โคมแบบผิวน้ำผึ้งนะคะ ก็ตัวนี้เขาจะเป็น diffuser ที่แบบว่าเหมือนกับช่วยกระจายแสงได้ดีนะคะ ก็จะเป็นการออกแบบมานะคะ อันนี้นะคะก็ข้างในจะเป็นหลอด Osram จี ดับเบิลยู พี ยู เอส ไอ วัน พี เอ็ม นะคะกำลัง power อยู่ที่ แปด วัตต์นะคะ ใช้ถ่านนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ถ่าน เอ เอ นะคะหนึ่งก้อนนะคะ หรือว่าจะใช้เป็น หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งก้อนก็ได้นะคะ ตัวนี้ที่รีวิวนะคะ แบตอ่า คืออะไรนะ คือตัว serial number เขาจะรันเป็น batch เป็นแต่ละชุดนะคะ ที่ได้ทำการผลิตแล้วก็สั่งออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่แปลกเลยที่อาจจะบางตัว serial number จะซ้ำกันด้วยนะคะ อันนี้สำหรับค่ายของ Lumintop นะคะ แล้วก็ค่า ซี ดี นะคะ ค่า ซี ดี นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ซี ดี นะคะ Candela Light นะคะ โหมดนะคะ มันจะมีทั้งหมดนะคะ ห้า โหมด มี Low Medium High Turbo แล้วก็ Strobe เลยนะคะ กันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด นะคะ กันฝนกันละอองน้ำได้ปกตินะคะ ตกน้ำก็อยู่ในช่วงประมาณ สอง เมตรก็ไหวอยู่นะคะ แต่ว่าก็คือมันไม่มีอ่าห้ามทำการเปลี่ยนโหมดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆก็คือมันไม่ได้แนะนำว่าให้เราเอาไปใช้ในการดำน้ำหรือวัตถุประสงค์อะไรแบบนั้นนะคะ เพราะนี่เราโดนฝนโดนอะไรเนี่ยสบายมากๆ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มีพอร์ต ยู เอส บี ข้างนอกด้วยนะคะ การใช้งานนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีปุ่มอะไรเลยนะคะ ก็คือเขาจะเป็นแบบการใช้งานแบบ twist นะคะ ก็คือหมุนอ่ะเราจะถนัดด้านไหนนะคะ แล้วก็หมุนแบบนี้นะคะ แตะแตะแตะไฟก็จะมีการเปลี่ยนระดับนะคะ ในกล่องที่เขาให้มานะคะ เขาจะมีตัวนี้นะคะ เป็น diffuser ซิลิโคนนะคะ ซิลิโคนก็จะนุ่มๆนะคะ แต่ตัวนี้นะคะเขาก็จะทำเป็นอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ปิดไฟก่อน นี่มันก็จะเรืองแสงขึ้นมานิดนึงนะคะ พอจะเห็นอยู่ไหม น่าจะเห็นอยู่แหละ แต่ว่าตัวนี้คือไฟมันสว่างอยู่แหละนะคะ ไฟห้องนะคะ โอเคนะคะ diffuser เป็นซิลิโคนมาให้ ซึ่งอ่ะเราใช้แบบนี้นะคะ ถ้าสมมติเราเปิดไฟฉายนะคะ แล้วก็คือตัวนี้มันก็จะเป็นโคมช่วยกระจายแสงนะคะ แล้วก็พอเราปิดไฟปุ๊บตรงนี้มันก็จะมีการเรืองแสงขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ในกล่องอ่ารุ่นใหม่ก็ <laughs> เดี๋ยวก็ผีเข้าผีออกนะคะ เดี๋ยวก็แถม O-ring มาให้ไม่แถมบ้างนะคะ ตัวนี้ O-ring ให้มาสองเส้นนะคะ เป็น spare แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดใส่พวงกุญแจนะคะ keychain นะคะ นี่ก็จะใส่แบบนี้นะคะ มันจะมีรูรูร้อยตรงนี้นะคะ ตัวนี้ฟิล์มถือว่ามันเป็นตัวไฟฉายอารมณ์แบบพวงกุญแจเลยแล้วกันเนาะ มันไม่ได้เป็นไฟฉายแบบว่าเอ่อ everyday use everyday นะคะ ก็ ก็คือเนี่ยเราก็อาจจะใช้ นะคะ พอประมาณนะคะ ก็คือตัวเนี้ยเราพกติดตัวติดกระเป๋าใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถที่จะหาถ่าน สอง เอ นะคะ ที่มีการขายทั่วไปในร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ ถ้าเราหาตัว หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ไม่ได้หรือว่าแบตหมดนะคะ เราก็ใช้ได้เลยเนี่ย spare นี่เบามากๆนะคะ แล้วก็ ก็คือเราก็พกแบบนี้นะคะอ่ะ นะคะ ไม่มีอะไรเนาะในกล่องนะคะ ก็จะมีคู่มือมาให้หนึ่งแผ่นนะคะ หนึ่งแผ่นตัวนี้ก็นะคะ คู่มือสเปคนะคะ ก็ตามตารางนี้นะ เดี๋ยวให้ดูตาราง โหมดก็ตามนี้เลยนะคะ มี low medium high turbo แล้วก็มี strobe ด้วยนะคะ ก็โอ้มีมีกระพริบให้ด้วยนะคะ หน้า ตรงนี้นะคะ สเปคเนี่ยฟิล์มไม่แน่ใจ not sure for แบบว่า เอ่อ not I'm not sure for this data ก็คือ alkaline กับ nickel metal hydride เนี่ยเขาเขียนต่างกันนะ แล้วมันก็มีสลับกันด้วยนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าข้อมูลมีผิดถูกประการใดนะคะ แต่ว่าบางบางเว็บบอร์ดเนี่ยเขาจะบอกว่า alkaline กับนิกเกิลอ่า <coughs> nickel metal hydride เนี่ยมันจะ สามร้อยยี่สิบ ลูเมนเท่ากันนะคะ อาจจะ ก็ก็อันนี้ก็ดูไปอันนี้ไม่แน่ใจเนาะ แต่จริงๆก็อย่างตัวเจ้าตัว ถ่านที่เป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์ก็ใส่ได้ หนึ่งจุดสอง โวลต์ใส่ได้นะคะ แล้วก็ สามจุดเจ็ด โวลต์นะคะ ก็นั้นใส่ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีปัญหานะคะ การ runtime เดี๋ยวให้ดูการ runtime ก่อนนะคะ runtime สำหรับเจ้าตัว หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์แล้วกันเนาะที่ฟิล์มจะพูดก็คือถ้าอยู่ในเทอร์โบนะคะ ก็อยู่ได้ประมาณชั่วโมงนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้นานมากเนาะเพราะว่า รู้สึกว่าตัวไฟฉายก็ อ่าก็คือคือมันแบตเตอรี่มันก็เล็กอะเนาะมันก็ความจุนิดเดียวนะคะ ก็นี่เป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าเป็นโหมด high ก็อยู่ประมาณเกือบชั่วโมงเนาะ อะไรอย่างเงี้ยถ้าทุกครั้งที่เราออกไปใช้ก็แนะนำว่าให้กลับมาชาร์จทุกครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเปคนะคะ สเปคก็ตามนี้นะคะ แล้วก็ นะสิ่งที่ใช้ได้นะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ หนึ่งจุดห้า หนึ่ง อ่า หนึ่งจุดสอง สามจุดเจ็ด นะคะ ใช้ได้นะคะ แล้วก็มีคำเตือนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะเอาตัวอย่างของถ่านนะคะที่ <coughs> ที่อยากจะพูดขึ้นมานะคะ เพราะว่า มันไม่ได้ มันมีปัญหานิดนึงนะคะ ก็คือมันไม่ได้ใช้ได้ทุกก้อนนั่นเองนะคะ มันไม่ได้ใช้ได้ทุกก้อนนะคะ มัน not compatible all battery นะคะ why นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยวฟิล์มจะแกะตัวนี้ออกมา ตรงนี้นะคะมันอาจจะมีปัญหาตรงที่หัวนะคะในการผลิตนะคะ นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นขั้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ท้ายก็จะมีสปริงนะคะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นขั้วลบนะคะ อ่ะราคาก่อนนะคะ ราคาหน้าเว็บตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า เหรียญเนาะ สิบห้า เหรียญหน้าเว็บ lumintop lighting dot com นะคะ ราคาถ้า สิบห้า เหรียญนะ เวลาที่ฟิล์มอัดคลิปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่า เอ่อ ห้าร้อยเก้าสิบ ถึงประมาณ หกเจ็ดร้อย เนี่ยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวทักมานะคะ ฟิล์มมีส่วนลดให้นะคะ ตัวนี้แทบจะ เอ่อ คือแทบจะแบบว่ามันถูกมากๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวทักมาอีกทีนะคะ เดี๋ยวฟิล์มเช็คราคาล่าสุดให้นะคะ ตลอดนะคะ ตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่ที่เอามานะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างก้อนแรกนะคะ หัวก็จะเป็นแบบลักษณะเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีหัวเรียบนะคะ อันนี้จะเป็นหัวเรียบ แล้วก็อันนี้จะเป็นถ่าน เอ เอ ที่ กระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะคะ เบสตันนะคะ แล้วก็มีเป็นนะคะ หัวตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบกว้างๆหน่อยนะคะ แนวป้านหน่อยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ เจ็ด แอมป์นะคะ เว็บเซล แต่ตัว เจ็ด แอมป์เนี่ย ความจุนะคะ มันจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะเองนะคะ จริงๆแล้วมันก็ไฟฉายก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะสำหรับตัวที่มันใช้ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ นะคะ ก็เน้นสะดวกความจุเยอะก็เอาความจุเยอะ ตัวนี้เป็นถ่าน เอ เอ นะคะ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะคะ ก็เป็นหัวหัวกว้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่มันหัวแคบๆของฟิล์มเนี่ยมันจะมี เอ่ออยู่ตัวเดียวนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เอช สิบ ค่ะ แต่อยู่ที่ต้องบอกก่อนเลยนะ แอล สิบ นะ แอล สิบ บอกก่อนเลยนะว่าแบตเตอรี่เนี่ยหัวมันอาจจะรุ่นเดียวกันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยู่ที่การ spot ของโรงงานนะคะ ก็คือ spot หัวเล็ก spot หัวใหญ่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าสต็อกเขามีอะไรแบบไหนเนาะ เดี๋ยวฟิล์มจะลองให้ดูนะคะ ถ้าเป็นหัวเรียบล่ะ อ่า for flat for flat battery flat head battery อ่า เดี๋ยวหัวเรียบลองดูนะว่าติดไหม หัวเรียบนะคะ โอเค cannot use โอเค อันนี้คือใช้ไม่ได้แน่นอนนะคะ you can use uh, flat bottom battery นะคะ ตัดออกแน่นะ ตัดออกไปเลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นหัวเล็กเนาะ อ่า มีหัวใหญ่นะคะ หัวกว้างนะคะ ตรงนี้ อ่า แล้วหัวเล็กล่ะ ตัวนี้เป็น อ่า small small area battery นะคะ small area of head of battery พูดภาษาอังกฤษยังไงเนาะ อันนี้จะบอกว่ามันเล็กมากๆเนาะ มันเป็นแบบแคบๆนะ narrow head for button ค่ะ ไม่ออกนะคะ โอเค ไม่ได้นะคะ เพราะเนี้ย ความเข้าใจคือมันน่าจะไม่ได้ชน contact ข้างๆนะคะ ก็คือมันมันไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ตัดออกแต่แน่ ตัดออกนะคะ สามก้อนนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ area ที่มีขนาดกว้างนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟิล์มลองให้อ่าทุกก้อนนะคะ ชาร์จมาเต็มหมดแล้วนะคะ full charge all of this นี่อันนี้ติดนะคะ ติดนะคะ ติดก็คือเวลาที่เราซื้อถ่านนะ เอ เอ ทั่วไป หรือว่าอะไรเนี่ยมันจะหัวมันจะกว้างอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือ โหมดการใช้งานนะคะ strobe นะคะ ก็คือการการที่เราเปิด strobe ก็คือเราจะบิดตรงนี้ twist ประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้งเร็วๆเนาะ เอาไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณนี้ค่ะก็คือการเปิด strobe นะคะอ่ะ มาดูก้อนอื่นอ่ะตัวนี้มันก็ได้อยู่แล้ว มาดู เอ เอ แล้วกันนะ เอ เอ อีกสองก้อนนะคะ อันนี้อีลู อ่า เอ เอ นะคะ ได้แน่นอนนะคะ absolutely yes compatible for about this head นี่ก็ใช้ได้แน่นอนนะคะ ถ้าเป็นหัวกว้างหน่อยน่าจะเป็นเรื่องของการสัมผัส contact ข้างๆนะคะ ที่น่าจะเป็นปัญหาที่ไม่มีใครได้พูดถึงเลยเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ นะคะ ราคาเบานะคะ เดี๋ยวฟิล์มแจ้งให้อีกทราบให้ทราบอีกครั้งนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่มาเนี่ยก็คือได้ราคาที่ขายอยู่ประมาณห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยห้าสิบเดี๋ยวลดให้อีกนะคะ ทักมานะคะอ่าที่ ไลน์นะคะ ตรงที่หน้าปก YouTube เลยนะคะ ไลน์นะคะ สแกนนะคะ ก็คือยก ไลน์ของคุณนะคะมา แล้วก็กด ตัวสแกนด้านขวานะคะ อ่า แล้วก็คือ แอดเข้ามาถามได้นะคะ ว่ามีของไหมนะคะ บางทีอาจจะ พี่อาจจะสั่งมาบางตัวนะคะ จะสั่งมาแค่รอบเดียวหรือสองรอบสามรอบอะไรนะคะ จะไม่ได้มีตลอดนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้อาจจะทำเป็นเวอร์ชั่นอื่นภายหลังไหมก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็ไปดูกันอีกทีอ่ะมาดูรีวิวแสงคร่าวๆกันเลยแล้วกันนะคะ
โอเค อี ดี ซี สิบห้า นะคะ อี ดี ซี สิบห้า นะ เดี๋ยวเราจะหมุนนะคะ หมุน อันนี้คือ โหมดสว่างสุดนะคะ นี่คือโหมดสว่างสุด แล้วก็ตัวนี้คือลมค่อนข้างที่จะแรงนะคะ นี่นี่คือสถานการณ์ โดย แวดล้อมนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือตอนนี้ฟิล์มเปิดเทอร์โบไว้นะคะ จริงตอนนี้ฟ้ามันก็เปิดนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากเมื่อวานวันพระ ยังไม่มืดสนิทนะคะอ่ะเดี๋ยวเรา มาดูตรงนี้นะคะ อันนี้คือ ตัวนี้สเปกมันระยะเจ็ดสิบเมตรเนาะ มันจะเป็นการทวิตนะคะ เราใช้มือเดียวนี่แหละ ทวิตแสง ถ้าเราแบบเอ่อทวิตแบบเขาเรียกนะ ประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้งเร็วๆนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่ถนัดนะคะ อ่านี่ค่ะ ก็คือต้องใช้สองมือช่วยนิดนึงค่ะถึงจะเร็วขึ้น ก็คือเป็นโหมด strobe นะคะ ก็ถามว่าถึงไหมก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรได้นะคะสำหรับ หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ที่ฟิล์มออกมารีวิวนะคะ ค่ะก็ วันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขยับเข้ามาในใกล้ๆนิดนึง เราก็จะส่องไปที่พื้นนะคะ อ่านี่คือ โหมดที่สว่างสุดนะคะ ตัวนี้ฟิล์มใส่เป็น หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์นะคะ เดี๋ยวจะมา แจ้งราคาเซลล์อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากหน้าเว็บน่าจะอยู่ราวๆเจ็ดร้อยกว่าบาทนะ แต่ว่าฟิล์มน่าจะขายอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ประมาณห้าไม่ไม่เกินห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ สามารถที่จะทักแชทมาได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เนาะ
ระยะใกล้ๆเนี่ยมันใช้งานได้
ก็คือตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นไฟฉายที่อ่ะตัวนี้ก็มีเรืองแสงด้วย เป็นไฟฉายที่มันเป็นไซส์พวงกุญแจนะคะ ก็เลยอาจจะต้องแบบว่า ดูความสว่างของมันนะคะ ก็เป็นฐานอีหนึ่งสี่ห้าสุดด้วยนะคะ ก็คิดว่าพอใช้หรือเปล่านะคะ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ